สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาเอาข้าวไปส่งโรงสีแล้วครับ ไปคนเดียวครับ ออกไปก่อนแล้วคันหนึ่ง นี่ครับนี่ เกี่ยวที่นี่ครับ รถเกี่ยว3คันครับ ช่วยกันลุม ก็ได้เวลาของผมไปแล้ว นี่ครับรถเกี่ยวอยู่นี่ อีกคันหนึ่งก็ล้างตู้แอร์อยู่ข้างหลัง ล้างน้ำล้างอะไรอยู่ข้างหลังนะครับ ข้าวก็เหลืออยู่ประมาณสัก น่าจะ3อุ้มกว่าๆแต่จะใส่อีกรถอีกคันหนึ่งครับ แล้วก็จะมีอีกแปลงหนึ่ง ที่อยู่ตรงนู้น นะครับ อยู่ตรงสวนยางนะครับ ของตาแก อันนี้ไปขายโควต้านะครับ เอาไปส่งให้โควต้า ไปส่งโควต้าที่ แถวแถวบ้านเสียหนึ่งนู่นครับอำเภอพิบูลมังสาหาร นะพี่น้อง เดี๋ยวเราออกเดินทางไปร่วมกันครับ ไปพร้อมกันเลย นะครับ กับบรรยากาศ ช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ ข้าวตอนนี้ก็ เหลืองอลามเต็มทุ่งเต็มท่าไปหมดแล้ว นะครับ ส่วนที่ยังเป็นสีเขียวๆอยู่นั้นก็เป็นข้าว หอมมะลิข้าวเจ้าใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือข้าวเบาที่เอาส่งนี่นะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆระยะทางไกลครับผม ระยะทางถือว่าไกลพอสมควรครับ ก็นู่นแล้ว รอยต่อระหว่างอำเภอบุญทลิกกับพิบูลมังสาหารนะครับ ทางฝั่ง คันที่ไปก่อนนะครับสีภัย เสียภัยโทรมาบอกแล้วว่า คิวยาวประมาณสัก3 กิโลได้ โอ้โห3 กิโลนี่ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ โอ้พี่น้องเอ้ย เหนื่อยเลยผมอ่ะ ผมก็คงต้องไปช้าๆครับ ก็เผื่อเขา ตัดยอดรถที่ไปตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ จะได้ เหลือน้อยเข้านะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ บางคนก็เกี่ยวยังไม่เต็ม รถที่มันคิวยาวเพราะว่า เขาเกี่ยวไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ บางคนก็เกี่ยวเมื่อวานตอนเย็นตอนเช้าก็จะได้ไปเลยอะไรประมาณนี้นะ บางคนก็เจ้าของข้าวเข้าไปด้วย บางคนก็ส่งแต่โควต้าไปก็เหมือนอย่างตาช้างเนี่ยครับ ก็ตาแกก็ให้แต่ผมไปกับ สีไพร ก็คือรถใครรถมันครับ ให้รถใครรถมันไปตาแกก็ไม่ไปด้วยดอกไปก็ไม่มีที่จะ อยู่ที่พักนะครับ ส่วนของผมนี่มีที่หลับที่นอนนะครับ ไม่เป็นไรของเราเป็นรถ หัวแคบนะครับ เราก็ไปได้นะ ช่วงนี้ก็ข้าวออกครับนี่ใครที่เกี่ยวออกไปแล้วก็รออัดฟางครับทีนี้ คิวต่อไปของ รถที่จะมาทำงานต่อจากรถเกี่ยวนั่นก็คือรถอัดฟางครับ โซนบ้านผมนี่อัดฟางกันเยอะมากนะครับแทบจะทุกหลังคาเรือนเลย นะครับพากันอัดฟาง เลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันทั้งนั้น นี่ก็เกี่ยวยังไม่เสร็จเลยครับฝั่งนู้น รถของเสี่ยเอ็มนะครับเจ้าเอ็ม ช่างเอ็ม เกี่ยววันนี้รถคันใหม่ ไม่ได้ออกนะครับช่างอ้นไม่ได้ออก งานช่วงนี้ก็ยังไม่แน่นเท่าไหร่ครับเพราะว่า ก็ยังพอดึงไปได้เรื่อยๆนะครับผม เนื่องจากว่ามันยังเป็นช่วงข้าวเบาอยู่ นะครับคนก็จะใส่ข้าวสลับกันไป ข้าว เจ้าใหญ่มั่งข้าวเจ้าดอมั่งนะครับข้าวเหนียวมั่งเขาก็จะใส่ มีรถตามหลังผมมาหรือเปล่าผมไม่อยากตีไฟเลี้ยวโอ้ ไปไหนก็เจอแต่รถเกี่ยวครับ ตอนนี้ รถเกี่ยวเยอะมาก ใส่ข้าวนี่ใส่พอๆกันกับใส่ดินนะครับแต่อย่าลืมนะว่า อย่าลืมนะว่าใส่ข้าวมันสูง ใส่ดินมันจะเตี้ยๆนะครับ มันก็เลย เวลาวิ่งอ่ะมันก็เลยลักษณะการทรงตัวการประคองตัวมันจะไม่เหมือนกัน นะครับ คนที่ขนข้าวก็จะรู้ดี ไปแบบลั่นๆเลยครับพี่น้อง ขึ้นเนิน ขึ้นเนินชันๆเกียร์หก <laughs> โอ้ย สงสารรถเด้ ทางบ่เรียบพี่น้องเอ้ย ผมก็ได้ ซับเกียร์คือเขา โอ้เกียวใหญ่ครับอยู่ข้างหน้านู่น ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด นี่แหละขับรถบ้านนอกเราอะ บ่เห็นบ่ รถที่เขายังสิมาเบียดเขาอยู่โอ้ยตายแล้วขับรถ โอ้ย เห็นคนขับรถอย่างนี้ผมก็เหนื่อยแต่ก็ว่ากันไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันอยากมีกันทุกคนนั่นแหละ โอ้นี่ก็ เกี่ยวตรงไหนเนี่ยทีมงานเนี่ย นี่ครับคันนี้เมื่อกี้เนี่ย ขนาดผม แซงขึ้นมาผมตีไฟเลี้ยวจะเข้ายังจะเบียดนี่ดูด้วยความขับรถของเขาเนี่ยดูดิดูเขาขับรถอะไรของเขาเนี่ย โอ้ตายพี่น้อง แกขับรถเป็นไหมเนี่ย เบียดไปมั่วหมดเลยดูดิ โอ้ เอา เจ้าเอา โอ้ย เกือบมันตำดาเขาแล้วเจ้านั่น แกเมาขับรถหรือเปล่าวะ แกก็มีลูกเมียมาด้วยนะ โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย ขับรถเนาะไปครับ เจอคนขับรถแบบนี้ก็เหนื่อยหน่อยแต่ก็ต้องทำใจ ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน ฝั่งนี้ก็สองคันโอ้ <laughs> ทุ่งไหนก็ต้องบางทีก็บางคนก็ต้องจับมือกันนะครับ ดีรถเกี่ยวคันเดียวอย่างเงี้ย บางทีถ้าอยากได้งานก็ต้อง จับมือกันนะครับ เพื่องานมันจะไปได้เร็วขึ้นนะครับงานมันจะไปได้เร็วขึ้น ถ้าไปเกี่ยวคันเดียวก็ช้าครับไปอย่างนั้นแหละ ไม่ได้งานไม่ได้การอะไรหรอกแต่ถ้าไปด้วยกันสองคัน มันก็จะเร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้นก็ได้งานได้เงินด้วยนะครับ แต่ถ้ามีคันเดียวก็ต้องทำใจครับก็ไปเรื่อยๆอ่ะไปเรื่อยๆวันละเจ้าสองเจ้าไปถ้าเจ้าเล็ก 5-6 ไร่ หรือเต็มที่12 ไร่อย่างเงี้ย ก็น่าจะได้วันละ2 เจ้านะครับ 2-3 เจ้าไป แต่ถ้าเกิด แปลงไหนใหญ่ๆเนี่ย 20-30 ไร่นี่ก็อยู่ตรงนั้นแหละครับวันนั้นวันเดียวไม่ต้องไปไหนแล้ววันเดียวก็อยู่ตรงนั้นแหละ นะครับ สมัยนี้รถเกี่ยวมันเยอะนะครับเกี่ยวราคาก็ตัดราคากันเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้มาเส้นทางลัดครับโอ้ยทำไมรถเยอะจังรถจอดริมทางเขาทำอะไรกันเนาะ มีอะไรหรือเปล่าในวัดในวา เพราะว่ารถเยอะมากครับ โอ้เขามาประชุมเหรอโอ้งานศพ โอ้ งานศพครับงานศพ ชาปนกิจครับพี่น้อง ทางคือแคบเถอะเนาะเขามีที่หลีกเราไหมเนี่ย ต่างคนต่างขนข้าวครับเอาไป เขาไปขายทางนี้เราไปขายทางนู้น <laughs> วิ่งสวนกันครับแล้วแต่ใครจะเลือกลาน ใครเลือกลานไหนก็ไปลานนั้นนะ ไปต่อเรา เส้นทางลัดทำไมมันเป็นอย่างนี้ <laughs> พี่น้องเส้นทางลัดผมทำไมมันเป็นอย่างนี้ ที่จริงมันเป็นถนนคอนกรีตนะแต่ทำไมมันทุกวันนี้มันกลายเป็นลูกรังไปแล้ว ระหว่างตำบลบัวงามกับ ตำบล คำขังครับ รอยต่อ ยังไม่มีถนนลาดยางเลย เป็นลูกรังอยู่เลย มองไปทางไหนก็เจอแต่รถเกี่ยว เส้นทางเรายังอีกยาวไกล ไปพี่น้อง โอ้โหต้องค่อยย่องเอาครับตายแล้ว แต่ก็ดี ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเยอะประหยัดน้ำมัน <laughs> แต่ว่ามันต้องย่องเอาเนี่ยโหกระโดดดงดงดงเด้งเลย ตายแล้ว ยังไม่มีนโยบายยังไม่มีโครงการง่ายแล้วเนี่ยเส้นเนี้ย แต่โซนฝั่งบ้านผมนี่ก็คือเป็น คอนกรีตหมดแล้วนะ ระยะทางก็ ใกล้จะชนกันหมดแล้วนะครับ ใกล้จะถึงหมู่บ้านใหญ่แล้วครับ หมู่บ้านขับขังไปต่อเรื่อยๆก็ย่องๆไว้นี่แหละ